สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฟางพาทุกคนมาเข้าสวนผักเล็กๆ ที่ได้เช่าเอาไว้ในพื้นที่ 10 เมตรคูณ 10 เมตร เอาไว้ปลูกผักช่วงหน้าร้อนและเป็นกิจกรรมช่วงหน้าร้อนเข้ามาดูวันแรกกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรา สภาพของสวน วันแรกที่เข้ามาดู หลังจากหิมะละลายแล้ว โหเขาโผล่ยาวขนาดนี้เลย เอ้ากระเทียมปีที่แล้ว โอ้โห กระเทียมขึ้น วันนี้ได้เลิกมา ทำความสะอาดแล้ว เดี๋ยวมาดู ตอนทำเสร็จค่ะทุกคน ว่าหน้าตาจะสะอาดได้แค่ไหน ตอนนี้ก็เริ่มสะอาดขึ้นแล้วค่ะ ทำได้นิดหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำใหม่
มาค่ะ เช้าวันใหม่เรามาเริ่มงานกันต่อเลยค่ะ วันนี้ก็จะมากลับดิน เพราะว่าเมื่อวานเก็บเศษขยะออกแล้ว
นี่ก็คือเสร็จแล้วค่ะ กลับดินเสร็จแล้ว กระเทียม พรวนหน่อยๆ ว่าจะปลูกไอ้หอม จากเมื่อวานสกปรก วันนี้ก็เริ่มสะอาดขึ้นแล้ว ของยังรกรุงรังอยู่ ตรงนี้ก็จะปลูกถั่วลันเตา ตรงนี้ก็จะปลูกถั่วลันเตา โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> แมวไล่หนู